เชื่อไหมครับ นี่คือหินนะ เก็บมาจากข้างทาง อันนี้คือหินวิเศษ เชื่อไหมครับ สามารถเนรมิตขออะไรก็ได้ มีมูลค่าประเมินไม่ได้อ้าวสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ เชื่อไหม ถ้าเราศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่งแม้กระทั่งก้อนหินข้างถนน อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์เหนือพรรณนาทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ เป็นการให้สติหลาย ๆ ท่านด้วย เราหยิบก้อนหินมาก้อนหนึ่งที่มันสะอาดสะอาดหน่อยนะ เอามาล้างน้ำก้อนหินจริง ๆ ผมพูดนี่ผมมีสตินะ ไม่ ได้เพ้อเจ้อไม่ได้บ้า ไม่ได้ปัญญาอ่อน ไม่ได้เมาลงเมาเหล้าเมาเกาเมากัญชาไม่ใช่ปกติ เราหยิบก้อนหินมาหนึ่งก้อนข้างถนนเอาที่มันสะอาดสะอาดนะเนี่ยนะ แล้วคิดตามผมนะ แล้วเอามาวางหน้าหิ้งพระก็ได้ใครมีห้องพระใครมีหิ้งพระเอามาวาง ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ และให้เราเนี่ยนึกถึงก้อนหินก้อนนี้หรือเพ่งเล็งมองก้อนหินก้อนนี้แล้วก็แผ่บุญว่าก้อนหินนะฉันได้ทำบุญแล้วนะบุญในวันนี้ขอให้เจ้ารับรู้ด้วยเหมือนคนบ้านะแต่ไม่ใช่นะฟังต่อนะให้เจ้ารับรู้ในการทำบุญของ ข้าในครั้งนี้ไว้ด้วย หรือพกใส่กระเป๋าก็ได้ แล้วไปทำบุญที่ไหนไปวัดสมมตินะไปไถ่ชีวิตโคกระบือไปสร้างโบสถ์ไปสร้างวิหารไปสร้างต่างๆให้หยิบก้อนหินขึ้นนี้ก็มาพนมมือติดตัวเลยก็ได้ พนมมือเนี่ย นึกในใจนะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเราว่าเราบ้าฉันมาทำบุญแล้วนะขอให้เจ้าก้อนหินก้อนนี้รับรู้ด้วย ก้อนหินตัวนี้มันก็เหมือนเป็นกับว่าแหล่งรวมพลังงานบุญพลังงานบุญเราจริงไหม สวดมนต์เราก็นึกถึงเขา ไปทำบุญที่ไหนเราก็นึกถึงเขาเหมือนอันนี้มีพลังงานมากมายเลยนะอันนี้ผมพูดแค่นี้ก่อนนะเว้นวรรคไว้ก่อนนะ มาคิดตามผมอีกเรื่องนึง เห็นไหมตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็จะมีแต่วัตถุมงคล วัตถุมงคลนะผมไม่ได้พูดถึงพระนะผมไม่ได้พูดถึงพระที่ห้อยคอนะพระห้อยคอเนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าหลายคนไม่รู้ไปคิดว่าพระ แข่งกันที่มูลค่าราคาไม่ใช่เขาวัดกันที่ความศรัทธา พระ ไปเช่ามา100,000สมมุตินะ100,000เราคิดว่าเป็นของจริงปรากฏว่าไปให้เซียนพระดู เซียนพระบอกเป็นของปลอมพระ100,000เราแทบขว้างทิ้งเลยเพราะเราไม่ได้เราแล้วไม่ได้วัดที่ ความศรัทธาไง เราไม่ได้ศรัทธาเราศรัทธาเงินน่ะเงินมูลค่า100,000มาห้อยคออ่ะเหมือนเอาเงิน100,000มาห้อยคอถูกไหมครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ศรัทธาในพุทธานุภาพท่านศรัทธาเงินที่ตีมูลค่าพระเห็นไหม มันก็ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์แต่พระที่เราห้อยคอทั้งหลายเนี่ยที่เราบูชาคือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าให้เราเนี่ยทำความดีละเว้นความชั่วเหมือนเอาพระพุทธเจ้ามาปกปักรักษาอยู่ที่ตัวมีพระอยู่ที่ตัวไปไหนมาไหนจะได้มีสติเตือนสติให้เราเนี่ยหมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างกรรมดีสร้างความดีอันนี้คือเรื่องของพระแต่ที่ผมกำลังจะเปรียบเทียบหมายความว่าหลายที่มีเครื่องรางของขลังเต็มไปหมด ไม่พูดถึงใครนะเต็มไปหมดเลยไม่รู้กี่สำนัก สุดท้ายก็จบด้วย การให้เช่าการขายวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเต็มไปหมดอันนั้นที่ผมพูดเมื่อกี้เหมือนพระที่คอเราไปเช่ามา100,000เนี่ย เราไม่ได้ศรัทธาเราไม่ได้อะไรเราไปเหมือนเอาเงิน100,000ไปให้เขาแล้วแลกเอามาห้อยนะแค่นั้นเองเหมือนเอา100,000ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเอาแสนมาห้อยคอก็เปรียบเหมือนเราที่ผมพูดว่าเราไปเช่าวัตถุมงคลมาจากหลายๆที่อ่ะ เขาก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ใครจะเช่าอ่ะท่านจะเช่าเหรอไม่ศักดิ์สิทธิ์องค์นึงเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นใช่ไหม แล้วสุดท้ายปุ๊บท่านก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็มากะว่าโยนภาระให้กับที่เราไปเช่ามาวัตถุมงคลนั้นนะคุ้มครองแล้วเขาจะคุ้มครองเราได้ยังไงเล่า <laughs> เอาอะไรมาคุ้มครองล่ะสู้ก้อนหินก้อนนี้ไม่ได้จริงไหมก้อนหินก้อนนี้ศักดิ์สิทธิ์กว่าเยอะแม้จะเป็นก้อนหินที่คนเหยียบย่ำมาข้างถนนก็ตามแต่ทุกครั้งที่เราทำบุญเราทำความดีเขาอยู่กับเราเรานึกถึงเขาเวลาเรามีความทุกข์เวลาเรามีความทุกข์ให้เราหยิบขึ้นมาแล้วก็นึกถึงเขาเนี่ยแล้วเราจะเห็นบุญของเราทั้งหมดอยู่ในก้อนหินนี้แล้วเราจะรู้เลยว่าเราทำบุญอะไรมาบ้าง ทีเนี้ยบุญนี่แหละจะคุ้มครองเราเราจะนึกออกแต่ถ้าคนไม่เคยทำบุญอะไรมาเลยต่อให้พระองค์ละแสนท่านก็นึกไม่ออกว่าท่านอะไรมาทำอะไรมาบ้างพุทธานุภาพก็ไม่มีเพราะท่านไม่ได้ศรัทธาท่านบูชาแค่ค่าของเงินถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลองเอาวิธีบ้าๆบอๆของผมไปใช้แล้วกันนะศรัทธาก้อนหินแต่ศรัทธาด้วยการลงมือทำนะ ไม่ใช่เอาก้อนหินมาแล้วเพ้อเจ้อนั่นคือคนบ้าเอาก้อนหินมาแล้วหมั่นทำบุญหมั่นนึกถึงเขาหมั่นจดจำ เราก็จะเรียกว่าบันทึกบุญไว้ในนี้แค่นั้นเองเป็นวิธีที่เด็กน้อยก็ทำกันแต่คำว่าเด็กน้อยเนี่ยมูลค่ามันนับพรรณนาไม่ได้ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ชอบข้างล่างหน่อยละกันเป็นสไตล์คนบ้าๆอย่างผมนี่แหละแต่คำว่าบ้าเนี่ยลองไปใช้ดูขอบคุณมากจากผมบอยเศรษฐีนักราชสวัสดีครับ